สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ในส่วนของการส่งเอกสารปรับสถานะสำหรับผู้ที่มาด้วยวีซ่า เค วัน หรือวีซ่าคู่หมั้นนะคะ เข้าเรื่องเลย เอกสารที่จะต้องเตรียม เดี๋ยวนะ พอไล่เรียงก่อนว่าคุณทำ เค วัน เสร็จเรียบร้อย คุณเดินทางเข้ามาในอเมริกาภายใน เก้าสิบ วันต้องมีการแต่งงานจดทะเบียนสมรส ถูกไหมคะ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ย อาพอแต่งงานอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะปรับสถานะยิ่งภายใน เก้าสิบ วันแรกเนี่ยยิ่งดี เคสมันจะได้รันไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าไม่ได้ปรับสถานะภายใน เก้าสิบ วันทำได้ไหม ทำได้ แต่ว่ามันก็อาจจะทำให้กระบวนการต่างๆล่าช้าไปนะคะ ทีนี้วิธีการในการปรับสถานะก็จะต้องเตรียมเอกสาร เอกสารที่มีก็จะเป็น ไอ สี่แปดห้า นะคะ ไอ แปดหกสี่ แล้วก็ใส่ ไอ เจ็ดหกห้า กับ ไอ หนึ่งสามหนึ่ง ไปด้วยก็ได้ จะได้เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องไปจ่ายทีหลังก็คือการเอาสองตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นเอกสารของการทำงานระหว่างรอใบเขียวกับเป็นเอกสารในการเดินทางนะคะ สามารถเดินทางได้ระหว่างที่เรารอใบเขียวหรือใบ Green Card นะคะ ส่วน จี หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้รับข้อความต่างๆที่มีการอัปเดตสถานะอะไรเขาก็จะส่งเข้ามานะคะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวกับการตรวจสุขภาพ ซึ่งตัวนี้เราจะได้มาตอนที่เราตรวจสุขภาพที่บำรุงราษฎร์ หรือว่าตรวจสุขภาพตอนที่ทำ เค วัน นะคะ เขาจะมีซองสีน้ำตาลที่ปิดผนึกใช่ไหม แล้วยื่นให้ตอนตม.อันนั้นก็ให้ตม.ไป แล้วเขาก็จะมีซองสีขาวๆ ซึ่งไม่ได้ปิดผนึก ไอตัวนี้เปิดออกมามันจะเป็น ดี เอส สามศูนย์สองห้า ซึ่งเอาตัวเนี้ยใส่ไปในตัวที่ปรับสถานะนี้นะคะ แล้วก็มีใบแต่งงาน Certificate ที่แสดงว่าเราทะเบียนสมรสนั่นแหละ ก็คือใบแต่งงานใส่ไปด้วย แล้วก็วันใบเกิดนะคะ ใบเกิดของเรา ใบเกิดของสามี แล้วก็จะมี ไอ เก้าสี่ ก็คือเป็นตัวที่ตอนที่เราเข้ามาในอเมริกามันจะบันทึกว่าเข้ามาวันไหน เข้ามายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นข้อมูลการเข้ามาประเทศอเมริกา ก็ให้เตรียมไปด้วย ทีนี้พอเอ่อส่งไปนะคะที่ ยู เอส ซี ไอ เอส นะใส่แพ็คแพ็คไปให้เรียบร้อย เอ่อ สำหรับส่วนตัวเนี่ยก็คือรอตอนส่งส่งไปตอนเอ่อประมาณกลางกลางเดือนสิงหา ปีที่แล้ว แล้วก็จะได้จดหมายตอบรับกลับมาช่วงกันยานะคะ เป็นเป็นใบเป็นใบที่ตอบรับสำหรับ สี่แปดห้า ตอบรับ หนึ่งสามหนึ่ง ตอบรับ เจ็ดหกห้า ใช่ไหม อืม แล้วก็มีใบ แจ้งว่าให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ อ่า กำหนดวันพิมพ์ลายนิ้วมือมาเรียบร้อย เอกสารมันจะชื่อว่า Biometric Submission นะคะ ตัวนี้ ซึ่งตอนที่ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ย ก็ให้เอาพาสปอร์ต ไป นะคะ แล้วก็เอาใบแต่งงาน ทะเบียนสมรสไปโชว์กับเจ้าหน้าที่ด้วย ตอนที่เข้าไป เอ่อ เขาจะบอกว่าให้เราไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ไหน ซึ่งก็จะเป็นออฟฟิศของ ยู เอส ซี ไอ เอส ที่ใกล้กับบ้านคุณที่คุณอยู่ในปัจจุบันในอเมริกานั่นแหละค่ะ แล้วก็พอเข้าไปถึงก็ยื่นเอกสารที่เป็นใบนัด ซึ่งไอ้ใบนัด เอ่อ ให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือตัวเนี้ยนะคะ มันจะมีสองใบ ใบแรกก็คือเป็นใบอธิบายว่า เออ นัดวันไหนเตรียมอะไรไปบ้าง อีกใบหนึ่งจะเป็นใบกรอกเอกสารนะคะ จะกรอกยังไง ซึ่งจะเห็นว่ามันมีการให้ใส่ชื่อ ชื่อที่เป็นชื่อปัจจุบัน กับอีกบรรทัดหนึ่งจะเป็นชื่อให้ไล่จากปัจจุบันไปถึงอดีตที่มีการเปลี่ยน อย่างเช่น เคยเปลี่ยนชื่อ เคยเปลี่ยนนามสกุล ก็ไล่ลำดับว่าล่าสุดเราเปลี่ยนอะไร ถอยลงไปในอดีตเปลี่ยนอะไร นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็น เป็นชื่อเดิม แล้วก็มีน้ำหนักส่วนสูง มีผมสีอะไร ตาสีอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไปให้เรียบร้อย แล้วก็พอวันที่ไปถึง ใช่ไหมคะ ดูเวลาไปก่อนเวลาสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้ แล้วแต่สะดวก <laughs> ไปถึงสำหรับสาขาที่เราไปเนี่ย ไม่ แทบไม่มีคนเลย ก่อนหน้าเราคนนึง แล้วก็หลังเราอีกคนนึง แค่นั้นเอง เข้าไปถึงเขาก็จะมี
อ่า เจ้าหน้าที่เช็คว่าอ่ามีมาตามนั้นนี่นะ เสร็จแล้ว พอให้เดินไปอีกห้องนึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจไอ้ใบเอกสารที่เราเอาไปใช่ไหม แล้วก็มีใบแต่งงานเขาก็เช็คเช็คเช็คไปเขาจะถามว่าเออนี่ใบแต่งงานเหรอนี่พาสปอร์ตอะไรเงี้ยอาจจะถามข้อมูลเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เยอะ พอเสร็จแล้วเขาจะส่งตัวให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือให้ถ่ายรูปให้พิมพ์ลายนิ้วมือ เสร็จเรียบร้อยแค่นั้นเองจบก็ออกมา พอเรียบร้อยไปแล้วมันก็จะต้องรอเวลาที่พอเขาตรวจข้อมูลเช็คข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วเอกสารต้องขอเพิ่มไหมคุณติดขัดอะไรไหมทุกอย่างพร้อมไหมทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องรอวันสัมภาษณ์
นะคะ วิธีการที่จะเราจะรู้แต่ละขั้นตอนได้เนี่ย ให้ไปเช็คสถานะนะคะในเว็บไซต์ได้ อ่า เขาจะมี ช่วงที่รอเอกสารที่มีเอกสารส่งมาที่บ้านเนี่ยมันจะมีเอกสารตัวหนึ่งที่บอกว่าให้คุณน่ะเข้าไปลงทะเบียนสร้าง Account ในเว็บ เอ่อ ยู เอส ซี ไอ เอส ด้วย เพื่อที่เวลาที่เขามีอัปเดตมีการเปลี่ยนแปลง status ของคุณเนี่ย เขาจะเห็น เราจะเห็น อ่า มันจะมีการแจ้งเตือน อ่า วันนี้มีการเปลี่ยนสถานะนะ วันนี้มีการขอเอกสารเพิ่มนะ วันนี้เคสได้วันสัมภาษณ์แล้วนะ แอปพูแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้โดยทันทีแล้วก็เตรียมอะไรเรียบร้อยนะคะ นี่คือขั้นตอนของการส่งเอกสารปรับสถานะและไปพิมพ์ลายนิ้วมือ เดี๋ยวต่อไปจะมาแชร์ในเรื่องของเออพอเตรียมเอกสารอะไรไปสัมภาษณ์บ้างแล้วสัมภาษณ์เป็นยังไงแล้วขั้นตอนแต่ละอย่างคืออะไรนะคะ เดี๋ยวพอเดี๋ยวมีเวลาจะมาแชร์ให้นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย